สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอเว็บไซต์เกี่ยวกับระบบการลงทะเบียน แก้ไขผลการเรียนของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็เข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม จากนั้นเลื่อนลงมานะคะ คลิกปุ่มสีทองๆนี้นะคะ เข้าสู่หน้าหลักของโรงเรียน เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของโรงเรียนแล้วนะคะ ไปที่กลุ่มบริหารวิชาการค่ะ คลิกเลยค่ะ และก็ไปด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นปุ่มงานวัดประมวลผลนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็จะเข้าสู่ระบบการทำกิจกรรมเกี่ยวกับศูนย์รมสมผเรียนซ้ำนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะในรูปแบบว่าท่านเข้าสู่เว็บไซต์ในรูปแบบของนักเรียนผู้ปกครอง ครู ฝ่ายวัดผล หรือมาดูสถิติหรือแบบสอบถามนั่นเอง ในหน้าแรกนะคะ ก็จะมีปฏิทินการปฏิบัติงานในการแก้ไขผลการเรียนค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นการเรียนซ้ำนะคะ ในวันที่ สิบเก้า นะคะ คุณผู้ปกครองนะคะ ก็จะมีการมาประชุมผู้ปกครองเพื่อลงทะเบียนเรียนซ้ำนะคะ จากนั้นจะมีการเรียนซ้ำไปยาวๆไปนะคะ จนถึงนะคะอ่านี่ก็เดือนมกราก็ยังเรียนซ้ำอยู่นะคะ แล้วก็จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อสิ้นสุดการเรียนซ้ำนะคะ คุณครูก็จะมีวันที่ในการส่งผลการเรียนซ้ำ และก็จะประกาศผลการเรียนซ้ำนั่นเองนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ คุณครูหรือผู้ปกครองที่เข้าประชุมอยู่นะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้นะคะ ในบริเวณนี้ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นะคะว่าถ้าไม่มาประชุมผู้ปกครองนะคะ หรือผู้ปกครองไม่มาติดต่อเนี่ยก็จะไม่สามารถลงทะเบียนแก้ไขผลการเรียนได้นะคะ แล้วก็ควรที่จะติดต่อครูประจำวิชานะคะ เพื่อแก้ไขผลการเรียนตามเวลาที่กำหนด
สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาเลือกวิธีการเข้าสู่หน้างานวัดผลนะคะ ในรูปแบบของนักเรียนนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะคะ มีหมายเลขกำกับด้วย สามารถศึกษาขั้นตอนการสอบแก้ตัว การเรียนซ้ำ และระเบียบการวัดผลและประเมินผลได้ที่ปุ่มเหล่านี้นะคะ นักเรียนนะคะ มีหน้าที่มาลงทะเบียน ในการ แก้ผลการเรียนนะคะ โดยคลิกที่ปุ่มนี้ซึ่งจะต้องนี่ตรงนี้มีสัญลักษณ์อีเมลสีแดงๆเนี่ยแปลว่าใช้อีเมลของโรงเรียนนะคะ ในการเข้าใช้งานและต้องเป็นอีเมลของนักเรียนเฉพาะตัวของนักเรียนเท่านั้นนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อลงทะเบียนได้ ซึ่งในการลงทะเบียนนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเอาใบลงทะเบียนที่เป็นเอกสารเนี่ยไปให้ผู้ปกครองเซ็นเพื่อรับรู้รับทราบซะก่อนนะคะ จากนั้นนักเรียนก็มาใส่ข้อมูลของตัวเองนะคะ แล้วก็อัปโหลดใบคำร้องนะคะ บางคนมีใบคำร้องหน้าเดียวนะคะ ก็ใส่หน้าเดียวใส่รูปอัปโหลดขึ้นไป แต่บางคนเรียนซ้ำหลายวิชาก็อาจจะมีหน้าที่สอง ก็สามารถที่จะอัปโหลดหน้าที่สองลงไปได้ เมื่อนักเรียนส่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถมาคลิกที่เมนูที่ห้านะคะ ที่ชื่อว่ารายงานการลงทะเบียนได้ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ก็เลือกห้องของตัวเองนะคะ เพื่อคลิกเข้าไปดูว่า ข้อมูลไปถึงหรือยังนะคะ จากการกดลงทะเบียนนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีในการประมวลผลเพื่อแสดงในหน้าเว็บนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เพราะว่าข้อมูลมีจำนวนมากนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ มีคำว่าลงทะเบียนแล้วปรากฏในช่องนี้นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกว่ากรุณาติดต่อครูประจำวิชาเพื่อแก้ไขผลการเรียนในเวลาที่กำหนดนะคะอ่าอันนี้คือการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีหน้าตาของ เว็บไซต์นะคะที่แสดงข้อมูลเป็นประมาณนี้รออีกสักครู่หนึ่งนะคะในการ โชว์ข้อมูลนะคะเนี่ยค่ะเด็กคนนี้ต้องแก้ไขนะคะแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะในหมายเหตุก็จะบอกว่ากรุณาลงทะเบียนภายในเวลาที่กำหนดด้วยค่ะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนสามารถมาศึกษาวิธีการแก้ไขผลการเรียนได้ในปุ่มที่หกนี้นะคะซึ่งคุณครูจะมีการบันทึกไว้แล้วว่า รายวิชาอะไรที่ คุณครูเขาจะให้ทำอะไรนะคะสามารถมาศึกษาได้ตรงนี้หากไม่มีก็สามารถไปติดต่อครูประจำวิชาได้โดยตรงนะคะอันนี้ยกตัวอย่างกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะซึ่งได้ทำไว้แล้วนะคะในส่วนนี้นะคะแอดมินเองนะคะก็ได้ไปบันทึกข้อมูลไว้ว่าผู้ที่ติดเรียนซ้ำหรือแก้ไขผลการเรียนเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะอันนี้มาเช็คดูก่อนว่าท่านเรียนซ้ำรหัสวิชาอะไรรายวิชาอะไรระดับชั้นอะไรนะคะวิธีการแก้ไขผลการเรียนก็สามารถอ่านในตรงนี้ได้นะคะให้ไปทำอะไรหากมีเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องหรือให้เว็บให้ไปแก้หรือลิงก์ให้ไปแก้แบบนี้นะคะก็สามารถคลิกเข้าไปได้เช่นกันตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะสามารถเข้าไปศึกษา ดูข้อมูลได้แล้วก็ต่อมาค่ะเมื่อแก้ไขผลการเรียนเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะมีการบันทึกไว้ในเอกสารของคุณครูหรือบางท่านนะคะก็สามารถบันทึกในระบบนี้ได้โดยเมื่อมีการบันทึกในระบบแล้วนะคะก็จะมาดูในเมนูลำดับที่เจ็ดนะคะก็คืออ่าจะดูได้ว่านักเรียนนะคะคนไหนนะคะอ่าแก้ไขผลการเรียนจากอะไรเป็นอะไรได้แล้ววันที่เท่าไหร่นะคะครูคนไหนเป็นผู้บันทึกนั่นเองเป็นแบบนี้เป็นต้นนะคะ หากนักเรียนคนไหนไม่สามารถเปลี่ยนอีเมลไปใช้ของโรงเรียนได้นะคะอาจจะต้องศึกษาข้อมูลจากปุ่มนี้นะคะก็จะลิงก์ไปหา ในส่วนของ คลิปวิดีโอนะคะเพื่อสอนในการเปลี่ยน เป็นอีเมลของโรงเรียนตรงนี้นั่นเองค่ะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่เมนูของผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองก็คือคล้ายๆของเมนูนักเรียนนั่นแหละเพียงแต่ว่านำเอาการลงทะเบียนออกไปนะคะผู้ปกครองก็สามารถไปดูได้ค่ะว่าลูกของท่านนั้นลงทะเบียนเสร็จหรือยังนะคะแล้วผู้ปกครองก็สามารถรู้ได้ด้วยว่าลูกติดวิชาเนี้ยนะคะอยู่กลุ่มสาระอะไรนะคะจะไป มีวิธีการแก้ไขผลการเรียนอย่างไรได้บ้างก็ไปปุ่มที่ห้าและปุ่มที่หกนะคะถ้าลูกคุณบอกว่า ผมแก้เสร็จแล้วคุณครูบันทึกในระบบแล้วก็ลองมาดูเมนูที่หกนะคะว่าคุณครูได้บันทึกไว้หรือยังนะคะก็จะเป็นการยืนยันอีกขั้นตอนหนึ่งที่ว่าไม่มีการโกหกกันนะคะก็เป็นข้อมูลที่แน่ชัดแล้วว่าลูกคุณแก้ไขสำเร็จหรือไม่นะคะต่อมาที่เมนูของครูนะคะครูก็สามารถ ครูก็เป็นผู้สอนด้วยก็เป็น ที่ปรึกษาด้วยนะคะสามารถไปดูรายงานการลงทะเบียนได้ว่าในห้องเรียนของเรานะคะก็ นักเรียนคนไหนติดศูนย์รมสบ้างนะคะแล้วลงทะเบียนแล้วหรือยังนะคะก็สามารถไปดูได้ ตามห้องต่างๆแล้วก็สามารถ แชร์ลิงก์ไปให้ผู้ปกครองได้ดูได้ด้วยนะคะเป็นแบบนี้ นะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะในเมนูลำดับต่อไปนะคะบันทึกวิธีการแก้ไขผลการเรียนคุณครู ที่ มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะว่าวิชาเนี้ยหากคุณติดศูนย์รมสเนี่ยคุณจะแก้ไขอะไรยังไงเนี่ยนะคะก็สามารถมาบันทึกไว้ตรงนี้ได้หรือนะคะถ้าคุณไม่บันทึกนักเรียนก็จะไปติดต่อเป็นการส่วนตัวแต่วิธีการบันทึกนะคะจะต้องใช้อีเมลของคุณครูเองนะคะที่เป็นอีเมลทางโรงเรียนออกให้เนี่ยมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะเมื่อคลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะเข้าสู่ แบบฟอร์มในการบันทึกวิธีการแก้ไขผลการเรียนรายวิชาต่างๆนะคะก็ใส่ภาคเรียนปีการศึกษารหัสวิชารายวิชาต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยก็มาบันทึกในช่องวิธีการแก้ไขการติดศูนย์รมสมผเรียนซ้ำตรงนี้ไว้นะคะหากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือมีลิงก์ที่เกี่ยวข้องก็แนบตรงหมายเหตุนี้ก็ได้แล้วก็กดส่งค่ะเมื่อคุณครูกดส่งเสร็จแล้วนะคะวิธีการแก้ไขผลการเรียนก็จะไปรวบรวมไว้ในรายงานตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนอันที่เปิดให้ของฝั่งนักเรียนดูนั่นเองนะคะ ค่ะมาเข้าสู่เมนูลำดับที่สี่นะคะเมื่อนักเรียนแก้ไขผลการเรียนเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะบันทึกไว้ในเอกสารของคุณครูที่ได้รับแจกนะคะแล้วก็สามารถมาบันทึกในระบบนี้ได้โดยบันทึกผลการแก้ไขผลการเรียนเนี่ยนะคะก็จะต้องใช้อีเมลของคุณครูเช่นกันนะคะเมื่อเข้าไปแล้วนะคะคุณครูก็จะเข้าสู่แบบฟอร์มในการบันทึกผลการสอบแก้ตัวเรียนซ้ำเนี่ยนะคะก็บันทึกเลขนักเรียนให้ถูกต้องนะคะข้อมูลของนักเรียนให้ถูกต้องแล้วก็มาเลือกนะคะว่าผลการเรียนที่นักเรียนติดอยู่เนี่ยเป็นผลการเรียนแบบไหนนะคะและผลการแก้ไข ผลการเรียนเป็นอย่างไร นะคะ แล้วก็วันที่แก้ไขผ่านนะคะเป็นวันที่เท่าไหร่สามารถหมายเหตุได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เมื่อกดส่งเสร็จแล้วนะคะก็ข้อมูลนะคะก็จะไปอยู่ในรายงานการแก้ไขผลการเรียนนะคะซึ่งจะสามารถนะคะดูได้ในเมนูนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณครูนะคะเปลี่ยนอีเมลไม่เป็นก็ใช้ปุ่มนี้ได้เช่นกัน กลับมาที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือการทำงานของฝ่ายวัดผลนะคะ ขออนุญาต ไม่อธิบายถึงเนื่องจากไปอธิบายส่วนตัวกับคุณครูฝ่ายวัดผลมาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ สถิตินะคะ สถิติก็คืออาจจะมีการบันทึกข้อมูลนะคะ เช่น มหนึ่งทับสี่นะคะ มีหนึ่งคนลงทะเบียนแล้ว เมื่อสักครู่นี้ที่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ยังไม่มีการลงทะเบียนเกิดขึ้นเนื่องจากวันนี้จะต้องใช้เป็นวันแรกนะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีสถิติด้วยว่าแต่ละระดับชั้นนะคะ มีผลการเรียนที่ติดศูนย์รมส กี่คนเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นกราฟให้ดูนะคะ แล้วก็มีภาพผลรวมของทั้งโรงเรียนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า มีผู้เข้าลงทะเบียนแล้วกี่คนด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบสอบถามนะคะ เมนูสุดท้ายคือแบบสอบถาม นะคะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าการสอบถามเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องการติดศูนย์รมสมผเนี่ยนะคะ ก็จะมีคน ตอบว่าสาเหตุการติดศูนย์รมสมผเนี่ย ติดเพราะอะไรบ้างนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ซึ่งสามารถดูได้นะคะ ส่วนมากนะคะ นี่ดูสีส้มกับสีแดงนะคะ ก็คือมีความขี้เกียจไม่ส่งงานเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีส้มนี่คือไม่ไม่ส่งงานที่สำคัญตาม แผนวัดและประเมินผลนะคะ แล้วก็ขาดเรียนบ่อยเนี่ยมหกเราเนี่ยค่ะ ติดช่วงโควิดไม่เข้าเรียนออนไลน์เลยก็มีนะคะ ขาดสอบกลางภาคปลายภาคก็มีค่ะ นะคะ ติดสมาร์ทโฟนก็มี หากผู้ปกครองนะคะ อยากจะร่วมตอบแบบสอบถามนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ อยากให้ร่วมตอบแบบสอบถามเหลือเกินนะคะ ว่าลูกท่านนั้นมีปัญหาในการติดศูนย์รมสมผเนี่ยเป็นเพราะเหตุสาเหตุอะไรนะคะ ก็จะได้บันทึกลงไปในระบบเพื่อดูและก็หาทางแก้ไขกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอนำเสนอเนื้อหาในการใช้ระบบงานวัดและประเมินผลในการแก้ผลการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ